เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมหวังซี้เจ้าในเกม Delta Force นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแจก setting นะครับผมแบบว่าเพิ่ม FPS เออแล้วก็เล่นง่ายขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้แต่ว่าปืนยิงไม่โดนก็ช่างมันเถอะนะก่อนอื่นนะครับให้เรากดมาที่ setting นะครับตอน setting นี้เนี่ยผมจะบอกเกี่ยวกับการตั้งค่าเกมก่อนนะครับเดี๋ยวกราฟิกเราเอาไว้ท้ายๆคลิปนะครับอันนี้ก็คือประมาณนาทีนึงแหละทนฟังแป๊บหนึ่งนะครับส่วน scope ตรงนี้นะครับมาตรงเกมนะครับตรง scope นะครับให้เรานะครับทำการปิดนะครับผมถ้าเปิดเนี่ยมันจะมันจะแย่นะครับผมทำให้เราแบบว่าเสียสมดุลในการเล่นเกมนะครับก็คือเสียเปรียบหน่อยนึงนั่นแหละประมาณเหมือนเราหลับตายิงเล็งปืนแล้วเราหลับตายิงข้างหนึ่งประมาณนี้นะครับเราเสียวิสัยทัศน์หน่อยนึงอ่าให้เราทำการปิดไปเลยนะครับ ต่อไปตรงคีย์บอร์ดนะครับผม keyboard controller นะครับให้เรามาตรงนี้นะครับเลื่อนมาตรง im นะครับ ถ้าเราตอนแรกเนี่ยมันเป็นตัว T ใช่ไหมครับ toggle นะครับ toggle toggle น่าจะนะ ก็คือเราคลิกขวานะครับแล้วเราก็กดยิงได้เลยครับมันจะค้างเราวิ่งไปไหนเนี่ยมันก็จะไม่หลุดนะครับกดคลิกขวาอีกทีนึงมันถึงจะออกนะครับใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นได้เลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำเป็นเจ้านี่นะครับ controller แบบเอ่อเป็น hold นะครับอ่ะก็คือเราคลิกขวาเนี่ยยิงเลยครับ ก็คือถ้าเราปล่อยปุ๊บมันก็จะออกประมาณนี้นะอ่าใครเล่น Apex ก็น่าจะชอบใจนะครับผมอ่าต่อไปนะครับให้เรามาตรง setting ต่อไปเราจะพูดถึงกราฟิกนะครับผมอ่าทำให้คอมเราแรงขึ้นไอ้เกมเรา lag น้อยลงนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมในเกมมันทำได้แค่นี้แหละถ้าอยากให้แรงกว่านี้ก็คือเราต้องอัปเกรดคอมเราแล้วแหละไม่มีแอปอะไรที่ทำให้เกมลื่นขึ้นนะครับผมอ่าก่อนอื่นนะครับให้เรามาตรงที่ Display นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีประมาณสามอันนะครับ auto การ์ดจอแล้ว ซี พี ยู นะครับใครใครคอมใหม่ๆก็น่าจะมี ซี พี ยู ขึ้นมานะครับให้เรานะครับเลือกเป็นการ์ดจอนะครับอ่าไม่ว่าเราจะมี ซี พี ยู หรืออะไรให้เราเลือกเป็นการ์ดจอนะครับต่อไปนะครับก็คือตรงนี้เนี่ย Display Mode นะครับผมให้เราเลือกเป็น Full Screen หรือว่า Borderless Window ก็ได้นะครับแต่ผมเลือกเป็นอันที่สองนะอันนี้แล้วแต่ทุกคนนะครับชอบแบบไหน ต่อไปนะครับ Display ตรงนี้นะครับให้เราเป็น Auto นะครับผม Auto หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็น Full Screen เนี่ยตรงนี้เราก็ปรับเป็น Auto นะครับผมอ่าต่อไปนะครับเป็น Brightness นะครับผมเป็นความสว่างของความสีดำนะครับความสว่างของสีดำนะครับให้เราปรับเป็นสุดเลยนะครับผมอ่าเราจะได้เล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่าต่อไปนะครับก็คือ In-Match Frame Rate นะครับผมก็คือตอนเราเล่นเกมเนี่ยเราจะให้ Frame Rate เราล็อกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับให้ทุกคนนะครับปรับเป็น Unlimit ได้เลยนะครับผมอ่า ต่อไปนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่นอกเกมนะครับก็อย่างเช่นเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับให้เราปรับเป็น Ultimate หมดเลยนะครับผมเราอย่าล็อกนะถ้าล็อกเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ lag นะครับ ส่วน Sharpness นะครับผมก็แนะนำเป็นห้าสิบนะครับถ้าน้อยกว่านี้ก็ไม่ดีนะครับมากกว่านี้ก็ไม่ดี ก็คือห้าสิบก็โอเคนะครับผมอ่า ส่วน VSync เนี่ยก็คือมันมันเอาไว้แบบตั้งค่า Input Output นะครับของการ์ดจอพวกนี้เนี่ยให้เรานะครับปิดนะครับผมมันถ้าเราเปิดไว้เนี่ยมันจะทำให้ lag กว่าเดิมนะครับผมอ่า Input กับ Output มันไม่เสถียรกันนะครับ และมันมีไอ้ Fast Sync นะครับ ถ้าเรา มันมันจะทำให้เร็วขึ้นประมาณนี้ไอ้นี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ยังไม่เคยลองนะครับ NVIDIA Fast Sync เนี่ย ให้เราทำการปิดไปหมดเลยแหละ ดีแล้วครับผม อ่ะ ตรงนี้นะครับ เอฟ โฟร์ วี ตรงนี้เนี่ย ผมแนะนำเป็น ร้อยยี่สิบ เลยนะครับผม อ่ะให้เรามาดูความแตกต่างนะ ตอนดูตอนนี้ผมยืนอย่างนี้นะครับ ทุกคนดูปรับต่ำๆให้ดู หกสิบ นะครับ นี่ครับเห็นไหมมันซูมกว่าเดิมนะครับทำให้เราเห็นพื้นที่รอบข้างเนี่ย ไม่ชัดเจนนะครับผม อ่า แล้วให้เรานะครับ ให้ทำการเปลี่ยน เอฟ โฟร์ วี เนี่ยให้สุดเลยนะครับผม ส่วนด้านล่างนี้ก็คือตอนเราขับรถประมาณนี้นะครับ สาม อาร์ ดี นะครับผม อ่า เราก็ปรับเป็น ร้อยสิบ ประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนตรงนี้เนี่ย เอ่อกราฟิกตรงนี้นะครับ ไอ anti aliasing นะครับ ให้เราทำการปิดไปเลยครับผม อ่า ไม่ต้องเปิดหรอก ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราทำการปรับ low หมดเลยนะครับผม ในเกม Delta นะครับ เราถ้าเราปรับ high พวกนี้เนี่ย มาทำให้กิน frame rate นะครับ แล้วก็ความแตกต่างเนี่ยน้อยมาก มันน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ติดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็คือแจก setting เฉยๆเฉยๆ ต่อไปนะครับ ปรับ low หมดเลยนะครับผมอ่าเลื่อนมาข้างล่างนี้ แล้วก็ rendering นะครับ เราก็ปรับเป็นแค่ หนึ่งร้อย นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการปิดได้เลยครับ ที่เหลือเราก็ปรับ low หมดเลยนะครับ อ่า ส่วนข้างล่างนี้เนี่ย คือถ้าเกิดว่าใครใช้ NVIDIA รุ่นใหม่ๆนะครับสำหรับการ์ดจอค่ายเขียวก่อนนะครับ เออ Intel คือตรงนี้เนี่ยมันจะมี ดี แอล เอส เอส ของอันใหม่นะครับ เราก็ทำการเปิดไปมันดีมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ เอ เอ็ม ดี ก็เสียใจด้วยนะครับ คือมันไม่มีนะครับ อ่ะก็คือถ้าเกิดว่าใครใช้ Intel เนี่ยรุ่นเก่านะครับ เราก็ปิดไปได้เลยนะครับผม อ่า ส่วน NVIDIA Low Lag Low Latency นะครับ ตรงนี้ เอ เอ็ม ดี ก็น่าจะมีนะครับ ให้เราเปิดเป็น Low Low Latency ได้เลยครับผม อ่า แล้วเราก็กด Apply ไป อ่า ประมาณนี้เลย ก็ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ